สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Voice Channel วันนี้เราก็จะพาไปดู สัตว์โลกน่ารัก ไปดูกันเลย
เปิดด้วย
เปิด
อะไรมือ
เป็นแขนสำรอง
เอาติดไว้กับปลอกคอ
แมวนอนหงาย แมวนอนหงาย
เอ้ยมันนอนแบบ
จับตัวเองด้วย หมางง
หมางง
ถูกยิง
ถูก
เออตายแล้ว
ถูกยิงปลอมนะ
มายิ้ม กว้างมากจนหูหุบเลย นี่คือหมาขี้เกียจที่ให้เจ้าของลาก
เป็นหมา ขี้เกียจ
หมากำลังจะ
จามหมาจาม
เฮ้ย ต่อไป หมาเล่นคอม
หมาเล่นคอม
กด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 
พอเจ้าของมากด
มาเดาอ่ะจึงจึง
จึง
จึง
เจ๋ย
จึง
อะเจ๋ย
จึงจึง จึงเอาเอาเสียงเลยเนี่ยเฮ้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 ยจับไม่ได้
หมาหมาจับได้
เยอะจังวะสงสัยเรียกพวก
มาเป็นพวกอะ
โอ้อะไรเนี่ยกินดีกว่า
ไม่ใช่โดนัทนะ
หมากินควันอะไรไม่รู้
มันคือควันอะควันเหมือนโดนัทเลย
ไม่เอา
แมว
กระต่าย
เฮ้ย
ชิ
อะไรอะ
อู้อะไร หมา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  พันตาโตๆแบบเนี้ยแล้วก็ปาก
เป็นกระต่าย
ย่นๆเหมือนพิกบูอะ
อันนี้กระต่าย อุ้ย
อันนี้หมาตาโตนอนอยู่ในซอกโซฟา
แล้วก็ หมาหมาแบบ
โอ้ย แมวจับคอโอ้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 
อะไร
นี่อะไรเตะขวดขวด
เด็กขวดโค้ก
ไม่ใช่เตะขวดขวด
หมาพันธุ์อะไรวะเนี่ย
เตะน้ำมันทำอะไร
โยนใส่
ใส่แมวอ่ะเจอ
เออเออ
ไงต่อ แพะแพะเฮ้ยไอ้ต้มนี่หว่าเออแข็ง หัวไม่แข็ง
อะไรแพะกินแครอทเหรอ ตลกนะ อะไร
แมวอาบน้ำ
แมวกินนม
แมวอ่านหนังสือ
เอ้ยแมวกินหนังสือ เอ้ยอ่านหนังสือ อะไรอ่ะดมไข่แมว
แมวดมกัน
อ๋อ
ส้ม
มีอะไร
ติดหน้าแมว
หน้าแมวไม่รู้อ่ะ
แล้วก็
แบบแบบ
แมวเต้นตามเจ้าของนะเมื่อกี้ ปอกกล้วยเข้าปากหมาทุ่ง
ปอกกล้วยเข้าปาก
ถุยกล้วยเข้าปากหมา
อันนี้แมวโกน
แมวกุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสอง
สิบสิบเอ็ดโอเค
สิบเอ็ดสิบสอง โอเคบ้าอะไรเนี่ย เต็มหน้าเลย
โอ้หมาหลับ
มาหลับมาหลับ
หมาหลับ
มาหลับแล้วก็มาหลับ
นี่ก็มาละ แล้วนั่นคนหลับ
หน้าด้านข้างหลับใครหลับวะเนี่ย
เจอตั้งแต่มันเจอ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 
พูดไม่รู้เรื่องเลย
เจอเจอเจอยำยำยำ
เอามาให้อีกเหรอ
เออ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 
อะไร
เออ
ขนมเต็มเลย
นี่แหละ
เสือฟอกโคได
โอ้นี่เสือสักได้
ปอบปากม้า
อืมทู
อือหือ แมว คนอยู่แอบคนแอบอยู่ประตู
เฮ้ยแมวกระเด็น
เจ๊ เนี่ย ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นทำไมอ่ะเดี๋ยวไปเดินเล่น
ไปวิ่งเล่น
หรือกินพิซซ่า
โว้
อากาศมันร้อน
เข้าตู้เย็นแม่
ไม่มีวิธีละเข้าวิธีดีกว่าเอ้ย
เอ๊ะเข้าตู้เย็น
ง่วงอ่ะเข้านอน เออ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสัตว์โลกน่ารักของเรา
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บาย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยาย
ทำตาขาว